ถ้ามองในเรื่องของอยากมีรูปร่างที่ดี ยังไงการฝึก weight training เนี่ยมันตอบโจทย์ที่สุดแล้ว สำหรับการออกกำลังกายวิธีที่ถูกต้องเนี่ยจริงๆไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นในรูปของ weight training อย่างเดียวก็ได้ การออกกำลังกายคือการทำกิจกรรมอย่างหนึ่งที่ส่งผลต่อระบบหัวใจแล้วก็ปอดของเรา เช่นเล่นกีฬานะครับหรือวิ่งอย่างน้อยคือ 30 นาทีถึง 60 นาทีต่อวันก็ได้นะครับอันนี้คือทำให้สุขภาพเราดี แต่ถ้ามองในเรื่องของอยากมีรูปร่างที่ดี ยังไงการฝึก weight training เนี่ยมันตอบโจทย์ที่สุดแล้ว ยังไงก็ต้องมีการยก weight นะครับเข้าฟิตเนสสร้างกล้ามเนื้อขึ้นมา จะได้มีรูปร่างตามที่เราต้องการได้ การตั้งเป้าหมายสำหรับมือใหม่เนี่ยผมมองว่าจะต้องมีทั้งเป้าหมายระยะสั้น แล้วก็เป้าหมายระยะยาวนะครับ การตั้งเป้าหมายระยะยาวเนี่ยมันก็เป็นแรงบันดาลใจ แรงจูงใจให้เราทำทุกอย่างเพื่อไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้ เราจะได้เห็นภาพว่าเราออกกำลังกาย 1 ปีหรือ 2 ปี เราจะไปถึงจุดไหน แต่แน่นอนว่าสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยมันคือกระบวนการด้วย ก็คือเป้าหมายระยะสั้น เช่น 1 เดือนเนี่ยเราอยากจะลด body fat ของเราเหลือเท่าไหร่นะครับ แล้วเราจะต้องทำยังไงบ้าง ให้มองเดือนต่อเดือน หรือว่าสัปดาห์ต่อสัปดาห์ก็ได้ ดูว่าเราแข็งแรงขึ้นไหม เราออกกำลังกายแล้วเราพัฒนาไปในทิศทางไหน การออกกำลังกายแล้วปวดเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าการฝึก weight training จริงๆ มันทำให้กล้ามเนื้อเกิด damage หรือความเสียหาย แล้วคราวนี้เรากินโปรตีนเข้าไปเสริมสร้างแล้วก็ซ่อมแซมมัน เพราะฉะนั้นอาการปวดพวกนี้แปลว่าคุณมาถูกทางแล้วทำถูกจุดแล้วที่คุณต้องการอยากจะสร้างมัน แต่ปวดกับเจ็บอยากให้แยกออกจากกัน เพราะว่าเจ็บเนี่ยมันเป็นอาการที่เจ็บแบบแป๊บๆหรือว่าเจ็บที่คุณไม่ค่อยคุ้นเคยกับอาการเจ็บแบบนี้มาก่อน คุณเองจะรู้ดีที่สุด สิ่งหนึ่งที่บอกได้ก็อาจจะเป็นไข้ขึ้น หรือว่าเจ็บแบบเจ็บเรื้อรังคือ 1 อาทิตย์แล้ว 2 อาทิตย์แล้วก็ยังเจ็บอยู่แบบนี้ก็อาจจะทำผิดวิธี เพราะส่วนใหญ่อาการปวดพวกนี้แค่ 1 สัปดาห์ก็ควรจะหายไปหมดแล้ว แบบนี้เราก็ต้องปรับโปรแกรมของเรา ปรับท่าฝึกของเราให้ถูกวิธีหลังออกกำลังกายรู้สึกอ่อนล้าจริงๆเป็นเรื่องปกติ เพราะว่าร่างกายใช้พลังงานออกไป ร่างกายใช้งานหนัก ซึ่งอาการพวกนี้ก็เป็นเรื่องปกติ ซึ่งสิ่งที่เราทำเนี่ยเราก็ควรจะพัก แล้วให้ร่างกายเกิดการฟื้นฟู ทานอาหารที่มีประโยชน์เข้าไปซ่อมแซมพวกนี้ แล้วพอวันต่อๆไปเนี่ยมันจะทำให้เราแข็งแรงขึ้น